สบายดีพี่น้องพอกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ได้เวลาเวลาออกงานแล้วที่นี่เพราะอย่างที่ห้องก็ตื่นสิไปเขาสู่พิธีนำลูกสาวครับ ได้มองไปได้มองไป <laughs> สวัสดีครับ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 ใส่ละมองอยู่มองไหนมองนี่ติ
ยืนจอง
เดี๋ยวสิไปอัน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 เบิ้งลูกสาวจักบาทก่อนห้องก็ตื่นห้องก็ตื่นครับสวัสดีครับที่เขาได้บ่บุเขาบ่ได้ก็สิออกมาสวัสดีครับสวัสดีครับใส่ละมองอยู่บ่นี่
ยังเลยนี่
เอาหาอยู่มองอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลาแดกแจก
เอาแม่
แม่ยังคือมีปลาแดก
แจกแจก
ขวด
ไม่
แซ่บปากแดง
ไม่ติ่งเอาไปเลย
โอ้
พอยุทธพอยุทธได้ใส่อยู่บ่นี่
ฮะ
ได้ใส่บ่ใส่ก็เอาไป
ใส่
เอาให้อีหลีบ่
เลย ให้อีหลีแมน
ป้า
โอ้ขอบคุณครับบัดที่นี่
ว่าเล่นๆได้อีหลี
ให้ได้อีหลีแล้วนี่เสียมาแจกอยู่ได้นี่
ว่าเป็นว่าเป็นของอันป๋าเด้
เสียมาแจกได้นี่
วัน หัวว่าเป็นของ เอฟซีเพิ่นเอา
สั่ง
อืม
มาตั้งอันอัน
เอามาตั้ง
จอง
สั่งสั่งกับป๋า
จองว่าติ
ค่ะ
สั่งกับป๋ายี่สิบโหล
ขอบคุณครับ โอ้สนับสนุน
เอามาแจก ครับ ก็คือ เอฟซีนั่นแหละ
ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นคนสั่งให้เฮามาแจก
แฟน
อ่าได้หนึ่งโหล
แมน
ขอบคุณแล้วเนี่ย
เขาไปเบิ่งลูกสาวแล้วติ
<laughs>
เออเขาไปเขาไปเบิ่งลูกสาวสู่ขวัญแล้วติ
มา ยังครับเพื่อนไปแล้วแต่ว่าผมสิแจกปลาแดกก่อน
อ๋อยังว่าผมสิย่างเขาไปเบิ่งจักคราว
มันยี่สิบโหลคุณนะต้องแจกไปเรื่อยๆครับ
อันนี้เอามาตินี่
แมนครับนี่
อันนี้เอามาหมดเอามาอันหมดไปนี่
ยังบ่ทันเบิดครับเอามาไว้ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวจะค่อยแจกไปเรื่อยๆ
อืม จ้า
มา
มามามา
ปลาแดกแซ่บ
จากทีมงานสาวน้ำยืน
น้ำยืน
นี่แจกปลาร้าแซ่บปากแดง
มีเสื้อขายหน้างานไหมคะ
เสื้อเสื้อแบบไหนคะ
เสื้อ
เสื้อของรูปอุ๋งอิงไม่มี
บอกมีแต่
มีแต่เสื้อของสาวน้อยของรูปอุ๋งอิงไม่มีจ้า
อ่าแซ่บๆเด้อ
ของของอันรูปอุ๋งอิงน่ะจะมีตั้งแต่ของบ้านหัก
ขอบคุณค่ะ
มีครับแต่ว่าไส้บ่มั่นใจว่าว่าไส้มันจะเหลือบ่เออต้องเดี๋ยวจะถามมันกุ้งเบิ่งว่าไส้มันเหลือบ่นี่ขอบคุณสาวน้ำยืนนะครับ
อ่าได้หรือยังไปเฮ็ดกินแซ่บๆเด้อนะครับ
ใส่หยังก็แซ่บว่าแต่อย่าไปใส่ข้าวหลอดซอง
ใส่หยังก็แซ่บนะครับปลาร้าปาก
พี่ดิอีแม่เฮามาทางพี่ดิ
มามามา
มามามาแจกปลาร้าแซ่บปากแดงแจกปลาร้าแซ่บปากแดงค่ะ
เอามาก่อนได้ก่อนนะนี่
เออแมน
จ้า
นี่อ่ะเดี๋ยวผมไปอันเบิ้งลูกสาวจักบาทก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ มีหยังเจรจาบาบามา
ตัวจริงกับข่อยเบิ่งคลิปเจ้าจนตาข่อยดำหมดแล้ว
นี่ตัวจริงตัวจริงกับหน้าแหล่ๆคือเก่าล่ะ
ก็บ่แลดอกดูดิ
เบิ่งแต่ในโทรทัศน์ซุมื้อ
เบิ่งใน
จ้า
โทรศัพท์
เออโทรทัศน์โทรศัพท์
ตัวข่อยอยู่ไกลอยู่เด้อยู่อำเภอหนองเกียงได้เนี่ยมาอยากมาเบิ่ง
พี่บ่ไกลดอกน้ำเจียงก็ได้
ศาลาเพิ่นสิแล้วเพิ่นสิจองอยู่เด้อ
ดิปีใดว่ามา
จ้า ผู้ใหญ่บ้านบ่ทันมาอยู่ผู้ใหญ่บ้านบ่ทันมา
เออ จ้า
ยังสัก
ประมาณวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่
โอ้ยหกแปดหกเก้าขึ้นมั้ง
เออขนมแปดหกเป่าพอบอกกันอยู่
เออ
แต่ว่าคันสิ เออ
อย่าฝ่าว่าบ่ว่างที่ล่ะพอหยุดพอหยุดอย่าฝ่าว่าบ่ว่าง
บ่ต้องถามเดือนละก่อนถามเดือนละก่อนว่าคันคันช่วงมกราก็มีว่างเป็นบางมื้อหกแปดเด้ หกเก้าก็ว่างเป็นบางมื้อ มื้อมื้ออยู่อั่นวิเชียรก็ได้วันที่สิบมกราหกเก้า
วิเชียรอีหยังไก่ย่างอะบ่
อำเภอวิเชียรบุรีน่ะ
โอ้มีวิเชียรบุรี
จ้า
จ้ะ
ก็ได้เดี๋ยวผมย่างไปบุญจังสิมาเล่นน้ำ
จ้า
จ้าบ่บ่ไปน้ำติไปเบิ่งลูกสาวสู่ขวัญก่อน
โอ้ย
นี่เพิ่นสู่ขวัญอยู่ในวัดนี่
โจมาแล้วไป
อยู่น้ำกันครับเดี๋ยวนี้ อยู่น้ำกันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามติดตาม
เดี๋ยวจังสิออกมาเล่นน้ำ
ติดตามอยู่เด้อติดตามอยู่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดตามทุกคนแหละ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันซองเบิ่งลูกสาวที่เอามาน้ำกันสั่นมามา
สิไปกันสิไปกัน ไปกันมาน้ำไม่บ้าน
เออมามามา
เห็นไรสดส่องขี่รถเว้ากันดงแดงดงแดง
<laughs> สองเท่า
ครับ
พ่อบ่ง่วง
ครับ
มามา มายางมา คือได้ยินข่าวว่าเตรียมศาลาแล้วสินี่
กันบ่มีลาบ่ได้พ่อกัน
บ่แล้วบุญวาสนาพ่อกันจังได้พ่อดิ
สวัสดีครับ
อ๋อดีครับอันนั้น
พาคนมาพอคนหลายแต่ไหน
แมน นี่
ผมคนจักได้สาวน้อยเป็นแฟนกันผู้ใจอีลาเนี่ย
เป็น เออ
บ่เคยติดตามผู้ใดนะบ่เคยเบิ่งมาหาเบิ่ง มาจากสุรินทร์พุ่นเด้เนี่ย
โอ้ จากอำเภอใดก่อนอำเภอน้ำเกลี้ยงอำเภอใดก่อน
นี่อยู่ ศรีนรงค์ครับ
อืม ไก่ดอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ็ดสิบ
ได้อย่างมาคือหอบพรุงพรัง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ไม่อย่าง
บาท
บัตรเอาไปวางไปวางไป
เจ็ดสิบกิโล ไอ้ดอก
อืม
จอยจอยให้กวันไว้แม่นเต่า
มื้อนี้มาหมูผมมาสามมา แปดสามร้อยกว่า
แม่บ้านแล้วแล้ว
เต็มอันเนี้ยแล้วพี่น้อง
ควันแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งนี่ลาควัน
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับเอ้า
ขาให้เจ้ามา
สวัสดีครับ
ปาดรอจนว่าจื้อบ่ได้
รอจนชื่อว่าได้
จนจื้อบ่ได้
รอจนชื่อว่าได้
ยูทูบเบอร์ที่ไม่เคยทายของ
เออ
อัปเกรดอัปเกรดคักเนาะรอจนชื่อ
อัปเกรดอัปเกรด
เออ
ว่าได้พอหยุดว่า
และควันข้างควันเอวมาล้างกลมเกลียว
บ่าวโทน โทน
ตั้งควันเกี้ยวและควันปากควันกายยางงามดีจะให้เจ้ามาสาที่
บ่คือในโทรศัพท์จากคน
เอ
วันนี
เบิ่งในโทรศัพท์กับ
้ ว่ามาเยอะ
ตัว
ตัว
มา
จริง
แท้ดิ
เยอะ
คนละคนเลย
ขวัญเอ้ย ให้เจ้ามาสืบสร้างงานศิลปินให้เจ้าผ่านเป็นนางฟ้าหน้าหาน
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับซินแบทพี่น้อง
หรือน้ำตาอีหลาน้อยเอิ้นหากนางเอกน้อยเลือกเขาสายห้อยใจบังไฟแสนเจ็บจบแบบบอเทยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอาย
สลับไปอยู่สลับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ไล่หลดนิ้วทิ้งลานลืนเขาวี
เจ้าย่างเขามาหอดวีแถวไปเถอะว่าท่านมาจากเทียสิ
ให้มีคนมาเขาส่งนางอยู่บ่อสางมาสร้างสรรค์ผลงาน
เออ
มอบความสุขความสำราญอยู่บ่แล้วคนเจ้าออกไปตัวการว่ามาเยอะว่าเออ
จัดเป็นกรณีพิเศษด้วยตัวนี้
เขียนเขาผีให้เจ้าห้าเกี่ยวบาผีให้เจ้าคายให้เจ้าลืมมาลายของเก่าให้เขามาอยู่สืบสานทางกุศลผลบุญใหญ่ให้โสกาบามีทางกองหัวใจให้ทางเออที่เจ้าปรารถนา
เอาไปทางไหน เด้อเด้อตัวเด้อตัวเด้อ ในศาลา
ขอให้ความสุขเจ้า
คือสิเข้าไปบ่ได้ดอกว่าทรง
สุขีทางหารักกันหน้าพรหัว
คือสิได้ซ่องทางนอกไปแล้ว อ่า
สามารถเข้าสู่ห้องของทัพแห่ง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต
เข้าบ่ได้เลยติแม่
่ สมดัง
ข้างในเต็มเลยติ
สาแล้วรักในความที่หลังนอนทอง
เต็มหมดเต็มหมด
สุขโอสู้ถึงแม่นอ่อนถอยองค์เทพองค์บ่น้อยน้อยเบิ่งนำเยียงใจเสนอความรักเมตตาเอ้ยอย่าถือเด้ออย่าได้เผลอปล่อยแล้วมีสติโยทุกเมื่อให้มีหล่นมีเหลือได้กินทานโยสู่มืออย่ามีของขาดเถิดคนสรรเสริญไปหน้าสุกุราไว้ย่อยิ่งสิ่งใดดีให้เจ้าได้สมเจ้าปรารถนาว่ามาเยอะมาเยอะเออการเวียนขวัญมาแล้วพรามสิเราแต้มพรตัดเอาตอนคาถาเมนดีเหลือล้นพรมงคลของเจ้าบูชาเอาเสียงหงสีจำลงอยู่บ่แล้วปานใดแก้วหน่วยมณีปีสับระโลกผู้สัตว์ผู้สิบเจ็ดจบครบถ้วนประมวลไว้ใส่กามลอเนกเตโชชัยยตุภวังชัยมังคลังสุขังพลังเธอ